เข้าเยี่ยมชมอาคารกดปุ่มเดินเครื่อง และมอบของที่ระลึกให้กับท่านประธานในพิธี
พลเรือเอกจิรพล ว่องวิทย์ ผู้บัญชาการทหารเรือ และผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่าน ผมพลเรือโทวัชระพัฒนรัตน์ ผู้บัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบเพื่อกรุณาทราบ เกี่ยวกับอาคารโรงกรองน้ำที่ 3 หลังที่ 2 ของกองช่างโยธาฐานทัพเรือสัตหีบเพิ่มกำลังผลิตน้ำประปากองทัพเรือในพื้นที่สัตหีบ วงเงิน 59,810,000 บาท เมื่อวันที่ 27 มีนาคม 2567 ทหารเรือ ได้กรุณาอนุมัติโครงการ งานก่อสร้างระบบสูบจ่ายน้ำ จากบ่อพักน้ำดิบและตกตะกอนเปิดอาคารโรงกรองน้ำที่ 3 หลังที่ 2 กองช่างโยธา ฐานทัพเรือสัตหีบต่อไปครับ
ผมเองมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดอาคาร โรงกรองน้ำที่โรงกรองน้ำที่3หลังที่2ของกองช่างโยธาฐานทัพเรือสัตหีบในวันนี้ โครงการปรับปรุงระบบเพิ่มกำลังผลิตน้ำประปาของกองทัพเรือในพื้นที่สัตหีบ เป็นไปตามแผนงานพื้นฐาน ด้านความมั่นคงของกองทัพเรือ ในการดำรงสภาพความพร้อมในการป้องกันประเทศให้พอเพียงของน้ำประปาและคุณภาพ ของน้ำ ให้เพียงพอต่อความต้องการของชุมชน ในหีบ เพื่อให้บริการกับกำลังพลของ กองทัพเรือ รวมทั้งครอบครัว และประชาชนในพื้นที่สัตหีบต่อไป
ประธานในพิธีกดปุ่มเปิดแผ่นคุ้มป้ายค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ค่ะและขออนุญาตเรียนเชิญค่ะท่านแขกผู้มีเกียรติถ่ายภาพเซตต่อไปร่วมกับท่านประธานในพิธีค่ะ
ไม่ได้เปิดนะ
ถังตกตะกอนเราใช้เป็นชนิด pulsator ประเภท vacuum type ครับสุญญากาศจำนวน 2 ถังครับ และมีถังกรองทรายชนิดกรองเดียวจำนวน 4 ถังครับ โดยระบบนี้ สารเคมีในการในแต่ละพื้นที่ครับ โดยโรงกรองน้ำที่3ส่วนที่2นะครับสามารถเลือกใช้แหล่งน้ำดิบได้ทั้งหมดประปาจากน้ำดิบจากกระทรวงสาธารณสุขครับ
ไม่เป็นวัดอัตโนมัติไหมหรือว่า